สวัสดีตอนสายๆของประเทศบาห์เรนนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ เที่ยงหนึ่งนาทีนะคะ ก็มาทำการรื้อนี่ค่ะ รอบที่แล้วเรารื้อตำลึงนะคะ ที่อยู่ด้านใน แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ หนึ่งกระถาง สอง สาม สามกระถาง แล้วก็อยู่ฝั่งโน้นอีกนะคะ อีกสองกระถางนะคะ ก็คือ ห้ากระถางเนาะ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ นี่ก็คือตำลึงที่เรารื้อออกวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาใส่ในกระถางแล้วก็ดินกลบปุ๋ยคอกใส่แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักต่างๆนะคะ พวกนี้เอาขึ้นมาวางไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยว รอให้ปุ๋ยของเราย่อยเป็นดินก่อนเนาะ เราถึงจะเริ่มที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ เริ่มที่จะ จัดระเบียบใหม่ นี่ต้นกระถินของเราที่ตัดแต่งวันนั้นนะคะ วันนี้ลมแรงเหมือนเดิมค่ะ หนาวลมแรงนะคะ หนาวมากๆวันนี้ก็หนาว นี่ก็คือเรารื้อเรารื้อผักคะน้าออกนะคะ พวกนี้เป็นพวกผักคะน้า เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่เนาะ นี่ค่ะ ต้นกล้าที่เราเตรียมเอาไว้ เอาลงนะคะ เตรียมต้นกล้าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะรื้อออกนะคะ อันนี้ก็คือเราเอาผักคะน้าออกนะคะ เราก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยคอก เอามาใส่ด้านบน เดี๋ยวเราจะเอานี่นะคะ นี่ เศษผักที่เรารื้อทิ้งนะคะ ใส่ลงไป หมักเอาไว้นะคะ หมักให้เป็น เป็นดินหมักเนาะ เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกก็จะเป็นตัวช่วยย่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาดินนะคะ มาเททับด้านบนก็จะเป็นตัวช่วยย่อยเหมือนกันนะคะ ดินเนี่ยก็คือตัวที่ช่วยย่อยพวกเศษ ผัก เศษใบไม้ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยเนาะ เราได้ปุ๋ยหมักหลายกระถางนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกผักทุกๆปีนะคะ เราจะเลื่อนเก่าออกแล้วก็ เอามาทำประโยชน์นะคะ ก็คือเอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก ให้ดินของเราเนี่ยมีธาตุอาหารเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักในรอบต่อๆไปนะคะ ระยะเวลาในการหมักนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ บางทีก็สิบห้าวันแล้วแต่นะคะ เราต้องมาดูด้วย ดูว่าดินเขายังมีความร้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดินอ่ะเขาไม่มีความร้อนก็ปลูกได้นะคะ หรือว่าย่อยเขาย่อยแล้วก็ปลูกได้นะ แต่ว่าให้ดีอะนะคะ จะให้ดีอะก็อยู่ที่ระยะเวลาหนึ่งเดือนขึ้นไปเนาะ ก็จะทำให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปปลูกผัก ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ เราจะได้ผักที่สวยด้วยนะคะ เพราะว่า เรามีดิน หมักเองนะคะ หมักจากพวก พวกนี้นะคะ พวกวัตถุอินทรีย์หรืออินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ ที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ จะย่อยกลายเป็นดินให้กับเราไว้ปลูกผักเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้จัดอะไรนะ ก็คือแค่เรารื้อออกแล้วก็เราหมักดินเอาไว้นะคะ ก็ยังไม่ทันได้ปลูกผักมันก็เลยดูไม่ค่อยสวยงามเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการ เนี่ยค่ะ พวกที่เราไม่ได้ถอนทิ้งนะคะ พวกกระถางเล็กๆแบบนี้ เราจะมาบำรุงเอาเนาะ เขาจะมีเพลี้ยนะคะ ด้านล่าง เราก็จะทำการฉีดเพลี้ย ฉีดเพลี้ยก่อนนะคะ อันดับแรก อันดับที่สองก็จะมาทำการพรวนดินนะคะ พรวนดินในกระถาง แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ รดด้วยน้ำหมัก ก็บำรุงต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เก็บกินเรื่อยๆ พวกนี้นะคะ เราก็ตัดแบบ พวกนี้นะคะ ก็คือกวางตุ้งฮ่องเต้ เราไม่ถอนทิ้งนะคะ แต่ว่าเราเก็บให้เหลือแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้คือเพลี้ยนะคะ เพลี้ยแล้วก็แมลงนะคะ มากิน เราก็เด็ดทิ้งนะคะ อันนี้คือเด็ดทิ้ง เด็ดไปทำเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพรวนดินนะคะ พรวนดินในกระถาง แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เอามาบำรุงปุ๋ยคอกหมักของเรา ปุ๋ยคอกสาบพลังเนาะ ใครมีสูตรไหนก็ใช้ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักต่างๆ เพื่อตรึงสารอาหารเอาไว้ให้กับรากพืชของเรานะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ปกติเราก็จะใส่ดินเพิ่มเรื่อยๆ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าดินมันเริ่มแน่นกระถางนะคะ เริ่มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่ใส่อะไรนะคะ รอจนกว่าดินเนี่ยจะยุบตัวเนาะ อันนี้ดินก็ยังแข็งยังแน่นนะคะ นี่นี่ เพราะว่าเวลาที่เราเด็ดไปกินเนี่ยค่ะ เนี่ยเราเด็ดไปเริ่มจากด้านล่างเนาะ เราก็เด็ดขึ้นไปกิน เด็ดไปกินเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็เอาดินมาถมเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือดินมันสูงขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ จนล้นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหน่อยนึงนะคะ บำรุงเขาเหมือนกันนะคะ ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักที่เรามีเนาะ อะไรก็ได้นะคะ สูตรไหนก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ปักชำจากยอดนะคะ ก็ยังอยู่ดีเนาะ กระถางปุ๋ยหมักนะคะ ตำลึงของเราโน่นนะคะ ที่เราตัดทิ้ง แต่ว่าเขายังมี มีช่วงรากเขาอยู่นะคะ ก็ไม่แน่อาจจะแตกแขนงออกมาอีกเนาะ เนี่ยนะคะ พอหลังจากพืชผักของเราเริ่มหมดอายุขัย เราก็ได้ประโยชน์จากพืชผักพวกนี้นะคะ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็ผักที่ยังสามารถกินได้อย่างพวกขึ้นช่ายนะคะ เราก็บำรุงเอาเนาะ ใส่พรวนดินหน่อยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก ก็จะได้กินต่อไปนี่ค่ะ ถอนออกหมดเลย ถ้าไม่ถอนก็คือเด็ดใบทิ้งนะคะ เด็ดใบออกทุกกระถางเลย อย่าให้มีใบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราเจอปัญหาเพลี้ยเนาะ อย่างตัวนี้นะคะ เด็ดไม่หมดเนี่ยค่ะ ต้องเด็ดออกให้หมดเนาะ เพลี้ยนะคะ เพลี้ยเยอะมาก อืม เนี่ยค่ะ เนี่ย เพลี้ย เห็นไหม นี่นะคะ อันนี้ถอนเนาะ นี่นะคะ จะเอาไปใส่ในกระถางโน้น แล้วก็ดินกลบ เพลี้ยก็จะตายอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการพวกเศษผักเนาะ เศษใบไม้นะคะ ไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเพลี้ยอยู่ด้านใน แล้วก็ คือฝังไปด้วยกันเลยนะคะ อย่างพวกนี้นะมันก็บำรุงเอาได้นะ เนี่ยค่ะ ผักขึ้นช่าย พวกนี้ ส่วนนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือปลูกผักต่อได้ ด้านล่างจะมีเป็นขึ้นช่ายนะคะ เขาเกิดเองนะ มันติดมากับดินนะคะ พวกขึ้นช่ายต่างๆ ส่วนพวกนี้นะคะ เราก็ เนี่ยค่ะ ตัวไหนที่มันไม่เอาไม่ได้นะคะ ก็ถอนทิ้งไป ตัวไหนที่ยังพอเอาได้ก็พรวนดินหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ บำรุงเนาะ ส่วนดินตัวนี้นะคะ เราจะเอามาหมัก เนี่ยค่ะ ดินที่เราเทออกจากในกระถางพวกนี้เนาะ เราก็จะเอามาปลูกต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าดินพวกนี้เป็นดิน หมักเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอน ตอนที่เราปลูกเราก็พวกเปลือกไข่ พวกเศษอาหารนะคะ หมักด้านล่าง เขาก็จะกลายเป็นดินหมักไปในตัวนะคะ เราก็ไม่ต้องไปหมักอีกก็ได้ เอามาผสมสมแล้วก็ ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ เอาไปเพาะต้นกล้าได้เลยนะ ปลูกอะไรได้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดินรากพืชนะคะ มันจะมีรากพืชอยู่ในนี้ด้วย ถ้าใครมีแดดนะคะ ตากแดดเอาไว้ก็ได้ แต่ว่าที่นี่เราไม่มีแดดนะคะ มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ลมแรงนะคะ นี่ค่ะ ผสมกัน ด้านล่างมันจะเป็นพวกเปลือกไข่ เดี๋ยวเราจะเอาพวกเคลพวกอะไรมา ปลูกนะคะ ก็ผสมแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ ก็มีประโยชน์เนาะ นี่ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกจริงๆนะคะ ปุ๋ยคอกที่ตากแดดเอาไว้นะคะ โดยที่ไม่ได้ผ่านการหมักใดๆเนาะ เป็นปุ๋ยคอกจริงๆนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ม้านะ ที่นี่เราก็ใช้ปุ๋ยขี้ม้านะคะ ส่วนใหญ่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดินยังไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มดินอีกนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกมันแบบ น่าจะเค็ม เนี่ยค่ะ ก็ผสมผสมนะคะ แล้วก็เก็บพวกเศษต่างๆออกเนาะ ก็เอาไปปลูกผักได้นะคะ อันนี้แม่จะจะใช้ปลูกพวกเบบีบรอกโคลี่นะคะ ต้นกล้าใหม่ๆเนาะ คะน้าของเราก็กำลังจะเริ่มโต เดี๋ยวเราก็จะมีคะน้ามา ปลูกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มี คลิปผักสวยๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ กับการทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็รื้อพวก ผักสวนครัวนะคะ เคลียร์พื้นที่เนาะ เพราะว่ายังเป็นช่วงที่ลมแรงนะคะ อันนี้มะเขือมะเขือพวงของเรานะคะ เขาสูงมากเดี๋ยวจะตัดนะคะ เดี๋ยวจะจะตัดประมาณนี้ให้เขาแตกใหม่เนาะ เนี่ย อาจจะตัดประมาณนี้นะคะ เขาจะได้แตกใหม่ เสียดายเหมือนกันแต่ว่าต้องตัดนะคะ ถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้เนาะ มะเขือพวงของเราค่ะ ช่วงนี้ลมแรงก็จะไม่ค่อยโตนะคะ พริกติดดอกเต็มเลยนะคะ ติดดอกเยอะมาก แต่ดอกร่วงนะคะ ลมแรงมาก ต้องบำรุงหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามีเพลี้ยนะคะ เพลี้ยค่ะ เพลี้ย โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอตัว ก่อนนะคะ อันนี้ก็ถอนทิ้งหมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกผักเนาะ เพราะว่าตอนนี้จะไม่ทันนะคะ ถ้าหมักดินประมาณหนึ่งเดือนก็คือจะไม่ทัน จะมี จะต้องมีพวกที่ปลูกด้วยนะคะ เพราะว่า คือผักที่เราเพาะต้นกล้าไว้เนี่ย คือเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ ถ้าไม่เอาลงก็คือจะแคะแกรนไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาลงนะคะ ลงกระถาง ตัวไหนที่ เหลือนะคะ ดินตัวไหนที่เหลือไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็จะไปหมัก พวกเศษ ผักต่างๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ งานเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องนิชาตื่น ลมก็หนาวนะคะ อากาศก็เย็นขนาดเที่ยงนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ